กรณีเกิดอุบัติเหตุนะคะ มีแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็จะเชิญชวนให้ทุก ทุกท่านประชาชนที่ใช้รถมอเตอร์ไซค์ก็ดีหรือรถยนต์ก็ดีได้มีการ ทำประกันพรบนะคะ เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุด้วย เพราะว่า เราไม่คาดคิดในเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุแต่ละครั้ง เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเรามีพรบก็สามารถที่จะช่วยคุ้มครองสิทธิ์ได้ระดับหนึ่งนะคะ แต่ถ้าให้เป็นไปได้ก็พยายาม ใช้กฎหมายให้ถูกต้องบังคับใช้กฎหมายให้ถูกต้องนะคะ ซึ่งปีนี้ของจังหวัดนนท์ค่อนข้างที่จะมีสถิติที่ที่ดี เพราะมีการบูรณาการร่วมงานกันทุกทุกหน่วยงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจที่มีเรื่องของการ ดูเรื่องของ การบังคับใช้กฎหมาย เรื่องของการ เมาแล้วไม่ขับนะคะ ก็มีการสอดส่องกันนะคะ แล้วก็รวมถึงขนส่งจังหวัดก็จะมีการตรวจรถสาธารณะเรื่องของคนพนักงานขับรถ มีการ ง่วงนอนไหม มีการดื่มสุราไหม ซึ่งตรงนี้ก็เป็นการช่วยได้ระดับหนึ่งนะคะ ที่จะเป็นการลดอุบัติเหตุได้ แล้วก็จะมีทั้งทางหลวงทางหลวงชนบทหรือ ทางเจ้าท่าก็ดีนะคะก็ทุกสาธารณสุขด้วยนะคะแล้วก็ทางประชาสัมพันธ์จังหวัดก็ได้มีการรณรงค์กันอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งวันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายของการ หยุดยาวนะคะก็จะมีประชาชนที่เดินทางกลับจากภูมิลำเนาเข้าสู่ บ้าน บ้านบ้านที่นนท์หรือที่กรุงเทพนะคะซึ่งตรงนี้ก็ต้องขอให้ทุกท่านเดินทางโดยปลอดภัยนะคะแล้วก็ที่สำคัญคืออย่าดื่มเหล้าเมาไม่ขับนะ